ในอนาคตมันจะได้กดดันทางบุรีรัมย์ให้มาเร่งให้ทางเราสร้าง ทางเลี่ยงเมืองตอนเหนือ อันนี้มันสร้างตอนใต้อยู่ไง คนที่จะกดดันอีกทีนึงก็คือช่วยนางรองคือบุรีรัมย์นั่นแหละ รีบสร้างเลย พอสร้างเส้นทางเลี่ยงเมืองนางรองตอนเหนือปุ๊บเมื่อไหร่บุรีรัมย์ได้เปรียบมากเลยฮะ เส้นสั้นลงกว่าครึ่งเลยใช่ไหมสั้นกว่ามาทางนางรองด้วย สั้นกว่าผ่าเมืองเลยฮะ ลองวัดระยะดู
ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราสร้างทางเลี่ยงเมืองแบบสั้นๆอย่างเงี้ย นางรองมันก็จะบีบอยู่ ก็ขยายยากด้วย เอาเงี้ยผมว่าเส้นทางนี้นางรองเส้นทางจาก อุบลมา อุบลที่จะไปวิ่งผ่านไปทางตะวันตกจะไปโคราชไปกรุงเทพได้หมดเลย คือว่าระยะที่จะเสียเปรียบไม่มากมันก็เท่าเดิม ระยะการขจัดตะวันตกตะวันออกคือเป็นเส้นทางตรงเนี่ย มันเท่าๆกันเลยเนี่ยวิ่งมาเนี่ย
ใช่แนวนี้ไม่ต่าง
ในนี้มันต่างเลยมันต่างแค่ช่วงนี้เองช่วงที่การกระจัดที่คุณเสียเปรียบคือตรงนี้ แต่ความเร็วคือไม่ติดไฟแดงเลยใช่ไหม
อืม
แต่ว่าทางบุรีรัมย์เห็นปุ๊บเอ้ย ถ้ามันสร้างทางตัดวิ่งข้างบนเมื่อไหร่บุรีรัมย์ได้เปรียบมากเลย การขจัดแนวตะวันตกตะวันออกได้เปรียบด้วยนะ เพราะไม่มาเป็นรูปสามเหลี่ยมมันจากประมาณนี้ กรอบุรีรัมย์ก็ต้องกดดันต่อไปเฮ้ย รีบสร้างถ้าอยากบุรีรัมย์อยากได้ทางเร็วขึ้นต้องสร้างบนนะนางรองก็จะขยายอย่างรวดเร็วดีไหม โอเคไหม เพราะว่าตอนนี้ไอ้แนวที่สร้างทางเลี่ยงเมืองนางรองอ่ะโดยลำพังคนนางรองเรียกร้องเนี่ยยากมาก แต่ถ้าได้บุรีรัมย์ช่วยเชียร์ได้ไหม เร็วขึ้นไหม เร็วแน่นอนตอนนี้ผมคิดว่าสร้างอย่างนี้เลยแค่นี้พอ คนที่จะมาจากโน่น อุดร เอ้ยมาจากทางไอ้ร้อยเอ็ดใช่ไหม สารคามไปถึงมุกดาหารเนี่ย ต้องสร้างทางเลี่ยงเมืองตอนบน ใช่ไหมคิดว่าถ้าสร้างทางตรงนี้เสร็จปุ๊บอีกไม่นานเลยต่อเนื่อง ได้ทางเลี่ยงเมือง นางรองตอนเหนือแน่นอนครับผม โอเคนะขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับมี ท่านอื่นไหมครับ
ฟังครับ
ครับ